บัดห้ามื้อนี้เฮามีเงินแล้วเฮาถือลอตเตอรี่แล้ว
สวัสดีครับ เพื่อน FC
ซ้ำถือลอตเตอรี่ได้พระสงฆ์องค์เจ้ากับสามเณรมาตั้งแต่
ช่องวิทย์ ช่องวุฒินะครับมื้อนี้มา
วัดศรีชมพูบ้านโคกมะนาวเฮา
พากันทำบุญตักบาตร
60 กว่ารูปแม่ใหญ่ออกมารับบิณฑบาตเคยใส่อยู่บ่น้ำพระสงฆ์หมู่ใหญ่ขนาดใหญ่ป่านนี้
ประจำปีนะครับเป็น ทำบุญใส่บาตร
บุญกุศลนี่กับแพ้ให้เขาเจ้านี่แม่
สำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่บวชภาคฤดูร้อนนะครับผม
ให้เจ้ากรรมนายเวรผีบ้านผีเรือนยีพ่อยีแม่ผู้ล่วงลับดับขันไปแล้ว
ที่วัดโคกมะนาวตำบลหนองปิง อำเภอนิคมจังหวัดสกลนครครับ
เทวดารักษาผู้ขาพระภูมิเจ้าที่ที่บ้านที่ไร่ที่นาที่สวนที่ทำงาน
มื้อนี้ก็ เพิ่นได้ มาบิณฑบาตนะครับ
พร้อมบริวารพระภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีจงมาเป็นสักขีพยานเด้อ
นะพาสามเณรน้อย ออกมาบิณฑบาตนะครับนี่ก็เป็นประเพณีอย่างหนึ่งนะครับ
ให้ลูกให้หลานมีแต่ความสุขความเจริญได้มารับเอาผลบุญผลกุศลที่ได้เฮ็ดมื้อนี้
เกี่ยวกับ อบรมบ่มนิสัยของพระภิกษุสามเณรบวชใหม่นะครับผม
ผู้ขาบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่นำเด้อ
สำหรับเณรน้อยที่ช่วงปิด
บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ผู้ขาขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ได้เอ่ยนามมาแล้ว
เทอมนะครับผม ให้ได้รู้จักทำบุญ
ที่บ่ได้เอ่ยนามก็ดีเด้อเป็นญาติก็ดีบ่เป็นญาติก็ดีเด้อมาร่วมอนุโมทนาบุญกุศลผู้ขาได้เฮ็ดบุญใส่บาตรให้พระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรวัดศรีชมพูบ้านโคกมะนาว
รู้จักปฏิบัติ ตนนะครับผม เป็นการฝึกสมาธิฝึก ความอดทนของสามเณรนั่น อย่างหน่อยครับ เพิ่งเด็กน้อยเณรน้อยกำลังแล่น
ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับแล้วอนุโมทนาแล้วก็ขอจงเบิกเงินเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ในดินเบิกสินในน้ำเบิกเงินเบิกทองไหลมาเบิกข่าวของไหลมาชีผู้ขานับมือนี้ปีนี้
เดี๋ยวเสียผ้านำบุญนำกัน สำหรับพระภิกษุสงฆ์และสามเณรปีนี้ได้บวชภาคฤดูร้อนกา
วันสงกรานต์วันเสาร์นี้คืนนาคำเดือนหานี้
ร่วมกันทั้งหมดกะ
ให้มีแต่ชีวิตมีแต่ความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืนขวัญยืนมั่งมีสีสุขโชคลาภร่ำรวยใครแม่นธรรมะค้าขายไก่ผู้ขาซื้อง่ายขายกระของเงินไหลเขาอยู่เวิ้นเวิ้นเด้อ
60 รูปนะครับผมที่ออกมาบิณฑบาต งวดนี้วันนี้นะครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ วันที่ 13 เมษายนพุทธศักราช 2567นะครับผม
เงินไหลเนาะ เงินไหลน่องท่องไหลมาทำมาค้าขายก็ได้ใครแม่นเดินทางไปน้ำรถน้ำลาน้ำเรือไปเพียงเหนือไปใต้
เฮาก็มาทำบุญร่วมกันนะครับผม ก็นำโดยพระอาจารย์โสพลนะครับ
สิไปมองใด
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็พระภิกษุสามเณร
ก็ยากก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยลำบากก็ขอให้มีคนอนุเคราะห์สงเคราะห์เมตตาคือผู้ขาใส่บาตรมือนี้
เดินนำบิณฑบาตนะครับผม ในการบวช
ด้วยบุญกุศลนี้เด
ภาคฤดูร้อนก็
้อขอให้เทวดาที่เคยรักษาผู้ขาก็ขอให้มารับอนุโมทนาพญายมราชเด้อข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉันทางเจ้ากรรมนายเวรและเทวันมีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬท้าวจตุโรกาบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีแม่พระคงคาพญายมราช
บวชทั้งหมด 9วันนะครับผม
นายนิยบาลท้าวจตุโรกาบาลทั้งสี่พุทธานาลีกินรีกินลาเทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายจงมาร่วมอนุโมทนาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำกับพระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรวัดศรีชมพูบ้านโคกมะนาวในวันนี้ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายผู้มีภพมีภูมิมีชาติเป็นแดนเกิดมีชรามีมรณะมีจิตมีชีวิตมีวิญญาณมีขันธสันดานมีวิบากแห่งกรรมมีการกระทำเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเจ้าการบัญชีท้าวจตุโรกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่ก็ดีตลอดทั้งบุญกุศลนี้ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่ พระราชาพระราชินีพระราชโอรสพระราชธิดาคณะรัฐบาลทหารตำรวจและสาธุชนทั้งหลายที่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลบุญนี้ด้วยกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำมาล่วงเกินพระรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลายผู้มีบุญคุณทั้งหลายทั้งทวยเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14บาดาลตลอดทั้งพระภูมิเจ้าที่ได้ขี้ได้เยี่ยวได้ ขากเสลดเค้นเขละลงไปในดินแม่พระสนีทั้งหลายด้วยกายวาจาใจขอขมากรรมในวันนี้ข้าพเจ้าขอขมาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14บาดาลขอท่านจงมาเป็นทิพยานและขออำนวยอวยพรและอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าที่เจตนาไม่เจตนารู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีขอท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ชีวิตของข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่ามีเวรภัยเกิดชาติหนึ่งภพใดขอได้สร้างแต่คุณงามความดีสร้างบารมีของตนให้พ้นไปผ่านได้มรรคผลนิพพาน หากแม้นว่ายังไม่ถึงนิพพานแล้วไซยังวนเวียนในวัฏฏะสงสาร31ภพภูมิมี มนุษย์1สวรรค์6ภพ20อบายภูมิทั้ง4บัดนี้ขอให้ข้าพเจ้าจงอย่าได้บังเกิดมีความทุกข์ความลำบากเจ็บป่วยขอให้หายที่ไหนขอให้รักชาติหนึ่งภพใด ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่เงินมีแต่ทองสุขภาพแข็งแรง เป็นสัมมาทิฏฐิและบุญกุศลใดที่ท่านทั้งหลายได้กระทำมาในวันนี้
ว้าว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  เห็นหน่อย
มุกหลาย มีมุกเด้อมีมุก
มาส่งเลย ได้การ
เหลือเยอะเหลือเยอะ
บัตรลุกบ้าง
เพิ่นละนับขวดน้ำแดง
เจ๊
นัดสุดท้าย
เดี๋ยวพวกนายไปไหม
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
โอ้ยบ่ฮอดซ้ำ
สำหรับปีนี้ก็ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมทำบุญร่วมกันนะครับ พระภิกษุสงฆ์สามเณรรวมทั้งหมด60 รูปนะ สำหรับปีนี้ก็ขอสวัสดีเพียงแค่นี้เด้อครับสวัสดีครับ สำหรับใส่บาตรพระภิกษุสามเณรภาคฤดูร้อน ปีนี้นะครับผม นำโดยพระอาจารย์พลเจ้าอาวาสนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับผมได้เวลา ฤกษ์งามยามดีครับสำหรับหมู่บ้านทันสมัยครับ ตำบลหนองปิงอำเภอนิคมน้ำอุ่นจังหวัดสกลนคร สำหรับคลิปนี้ก็คงสิขอจบเพียงแค่นี้กับบรรยากาศ หมู่บ้านชนบทของเฮานะครับ วิถี ชีวิตบ้านๆนะครับผม นี่กับบรรยากาศตอนเช้าๆของ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ปีนี้สนุกสนานกับวันสงกรานต์ อย่างเต็มที่เต็มอิ่มนะครับ สวัสดีครับ